เกิดมาไม่เคยได้ยินต้องแต่งข้อสอบมาได้ไงเนาะตลกดี สงสัยจะเป็นไข่ขาว ขอไข่กับดอเด็กจะว่าไปก็อยู่คนละฝั่งเนาะขอไข่อยู่ข้างบนเลยขวามือดอเด็กอยู่ซ้ายมือข้างล่าง ไม่ผิดไม่ได้นะอย่างนี้ กขอคอโปรตีนกับกรดอะมิโนแปลว่ากอไก่ต้องเป็น ไฮโดรไลซีสถูกไหมเหลือ3 choice ตัดข้อ1ทิ้งไปขอไข่กูกับฟุกกลายเป็น อันนี้ก็ควบแน่นรวมตัวใช่ไหม ก็เหลือ2กับ4คอควายอันนี้ก็ต้องเป็นอะไรครับไฮโดรไลซีสใช่ป่ะตอบข้อ2เลย ไงค่อยช่วยหน่อยเจองี้เบาหน่อย33ครับไม่ถูกต้องถามข้อใดไม่ถูกต้อง แป้งได้ไอโอดีนสีน้ำเงินเบเนดิกได้สีฟ้าใสฟ้าใสคือไม่เปลี่ยนแปลงนะเพราะเบเนดิกสีฟ้าอยู่แล้วแป้งต้มกับน้ำลาย ก็จะเป็นไงครับแป้งต้มกับน้ำลาย
น้ำลายมีอะไรย่อยแป้ง
น้ำลายมีอะไมเลสย่อยอะไมโลสในแป้งได้ แต่มันต้มอ่ะ เอนไซม์ก็เสื่อมใช่ป่ะย่อยไม่ได้ก็ต้องได้สีน้ำเงิน เบเนดิกไม่เจอเพราะ เอนไซม์ในอะไมเลสในน้ำลายเสื่อมอันนี้ผิดแล้ว เพราะเอนไซม์เสื่อม
แป้งต้ม
เป็นไงข้อนี้ลึกไหม แป้งที่หมักด้วยข้าวหมากคือแป้งเอามาหมักเป็นแอลกอฮอล์ ทดสอบไอโอดีนได้สีน้ำตาลแดงไอโอดีนมีสีน้ำตาลอยู่แล้วใช่ป่ะอ่ะก็มันเกิดมันไม่เกิด มันไม่มีแป้งเหลือหรอ ข้าวหมากก็ยังมีแป้งเหลืออยู่เนาะ ตะกอนสีแดงอิฐเกิดน้ำตาลไหม มันข้าวหมากจะหวานหน่อยใช่ไหมเหมือนหมักไวน์อ่ะก็มีความหวานอันนี้น่าจะถูกแต่อันนี้ไม่แน่ใจว่ะ จริงๆ ข้าวหมากมันก็ยังมีแป้งเหลืออยู่นะมันคือมันมีทั้งแป้งทั้งน้ำตาลทั้งแอลกอฮอล์คือกระบวนการ มันเกิดขึ้นไปโดยจุลินทรีย์ในธรรมชาติที่มันย่อยข้าวหมากเนี่ยมันหมักด้วยนะมันก็ยังมีแป้งเหลืออยู่ไม่งั้นเม็ดข้าวมันก็หายหมดสิ เนาะ อ่ะคราวนี้ก็ถือว่าผิดไปแล้วกัน แป้งที่ต้มกับกรดครับ ทดสอบไอโอดีน แป้งต้มกับกรดมันก็ไฮโดรไลซิสใช่ไหมอันนี้ถูก ทดสอบไบดิกอันนี้ก็ถูกถูกไหม งั้นข้อที่ผิดก็น่าจะมีทั้งข้อ2และข้อ3ถูกไหม ได้2ข้อ มาต่อมาข้อ34อีกแล้วครับแนวเดิม กอไก่เนี่ย ต้องเป็นโปรตีนเนาะ ได้หมดเลยเฮ้ยข้อนี้ซ้ำเหรอวะ ขอไข่ต้องเป็นน้ำตาลที่ทดสอบเจอ อันนี้ก็ผิดไป อ๋อซ้ำนี่หว่าข้อนี้ อันนี้ผิดใช่ไหมตอบข้อ3ซ้ำข้อนี้ซ้ำ ต่อมาข้อ35 ฟอสเฟตลงไปเนี่ยเพื่อ เกิดผลเสียยังไงครับฟอสเฟตก็เป็นฟอสฟอรัสก็เป็นแร่ธาตุที่ให้พืชเจริญเติบโตใช่ไหมการแตกตาแตกกิ่งนะตอบข้อ4 35ตอบ4ต่อมา36ข้อใดผิด ผงซักฟอกดีกว่าสบู่เพราะไอหมู่เนี้ย ชุดกระด้างไม่ถูกนะครับหมู่นี้มันไม่เกิดตะกอนกับแคลเซียมกับแมกนีเซียมไอออนก็คือไม่เกิดไคลสบู่นั่นเองแต่ไม่ได้ลดความกระด้างครับแค่ มัน ไม่เกิด เป็นไคลสบู่ นะ ส่วนข้ออื่นเนี่ยก็ถูกหมดเลยเนาะ ถัดมาข้อ37ข้อใดผิดกกับขอเป็นผงซักฟอก ใช่ ส่วนคอและงอเป็นสบู่ถูกนะเห็นไหมอันนี้เป็นกรดไขมันใช่ไหม แต่อันนี้กิ่งเยอะๆนี่ ไม่น่าจะใช่เนาะอ่ะข้ามมาก่อนดูคอของข้อ2มีข้อไหนผิดชัวร์ๆบ้างจุลินทรีย์ย่อยกอและคอได้อย่างสมบูรณ์ก็ถูกเพราะมันมีโซ่ตรงใช่ไหม ข้อขอขอและงอข้อ3บอกว่าขอและงอเป็นโมเลกุลที่มีโซ่กิ่งจุลินทรีย์ไม่สามารถย่อยสลายได้จะเกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมก็ย่อยสลายยากอะนะ จะว่าไม่ย่อยสลายไม่ได้ก็ คือกันนะครับคำพูดมันกำกวมหมดเลยข้อสอบนี้ไม่ดีสารทั้ง4ชนิดกำจัดหยดน้ำมันออกจากผ้าได้ ก็ถูกอยู่แล้วมันเป็นสารซักล้างอะนะลักษณะ นั้นข้อที่ผิดน่าจะเป็นข้อไหนครับ ข้อไหนผิดเยอะสุดดี จริงๆข้อ3น่าจะผิดนะ ไม่สลายได้ไงมันคือย่อยสลายได้บางส่วน ส่วนขอไข่เนี่ยย่อยได้อีตรงนี้ลำบาก คำว่าย่อยยากไม่ได้แปลว่าไม่ย่อย ย่อยยากก็คือย่อยได้แหมจะมีอะไรอยู่จีรังยั่งยืนนะครับ ก็ย่อยได้หมดแล้วครับเพียงแต่มันช้า มันเกิดปัญหา อ่ะก่อนจะมาถึงตรงนี้อ่ะนับดูไปก่อนนะทำมาเยอะไหมครับ
ไม่เลย ไม่
มาถึง17ข้อยากแล้ว อ่ะลุยเลยนะเอาทีเดียวให้จบเลยนะ หน้า80ข้อแรกเลยใช้รูปนี้ตอบคำถามข้อ1ข้อ2วงแอลฟาคาร์บอนก่อน ยังไม่ได้ทำกันใช่ไหม เสียโอกาสเลยนะ ไม่เป็นไรทำที่บ้าน เนี่ยหมู่ R ครับ มีซ้ำไหม มีคู่เนี้ยซ้ำเนาะที่อื่นไม่ซ้ำกัน ข้อกำหนดกล่าวถูกต้องเป็นสารประกอบเตตราเปปไทด์เนี่ยมันเพนตะใช่ไหม ผิดตรงนี้5ชนิดก็ผิดครับแค่4ชนิดเพราะว่าไอ้2กับ4มันซ้ำกัน เกิดจากกรดอะมิโนที่เป็นกรด1ชนิดอีตัวนี้เป็นกรด1ชนิด ที่เหลือเป็นกลางนะก็ถูกครับตอบข้อ3เกิดตะกอนสีม่วงกับไบยูเลตได้ผิดตรงไหนข้อนี้
ม่วงเหรอ
ไม่ผิดตรงคำว่าตะกอนมันต้องเกิดสารเชิงซ้อน สีม่วงไม่ใช่ตะกอนเป็นสารเชิงซ้อนสีม่วงใช่ไหมเป็นที่เรียกว่า complex เธอจะบอกโอ้แม่งเล่นอย่างนี้เลยวะ โรงเรียนเธอน่ะแหละออกเนี่ย ตอนแรกพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันจะไปมีเด็กมาถามเฮ้ยทำไมผิด2ข้อวะอ่านดีๆอ๋อตะกอนโอ้ยเล่นอย่างนี้เลย อ่ะถัดมาข้อ2 A หนักสาร A ไอเนี่ยไอตัวเพนตาเปปไทด์เนี่ยทั้งหมดอ่ะ 39.28 เอามาไฮโดรไลซิสกับน้ำ 4.32 โอ้โหตัวเลขจะน่าเกลียดไปไหน ทำไงครับ ไม่มีทางรู้หรอกอ๋อเขาให้โมเลกุลมา นี่ไงหาเลยปุ๊บ491ได้กี่โมครับ โอ้ยทำไมเลขมันทุเรศจังวะ กี่โมครับ ให้ที่ใช้เซนส์นะ 0.8 โมแน่เลย โอ้ 0.08 ครับไม่ใช่ 0.8 ถามว่า ถูกรู้ได้ไงวะ รู้ได้ยังไงหรอ ก็อันนี้ตีเป็น500อันนี้ตีเป็น40เนาะ เนี่ยอันนี้ตีเป็น500นี่เป็น40ปัดไปปัดมาแม่งใช่เว้ย แล้วอันนี้ก็หา18หาได้เท่าไหร่เนี่ย18น่าจะประมาณ0 จุดเท่าไหร่เอ่ย
สาม
24เนาะเพราะว่าอะไร กะเอา มึงกะยังไงมึงวะอ้าวก็18 1ใน4มันคือ 0.4.5 ใช่ไหมอันนี้มันเกือบ 4.5 ก็น่าจะ 0.24 แล้วกัน ทีนี้ตัวนี้ครับมันต้องตัดกี่ครั้งครับเวลาไฮโดรไลซิสอ่ะ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4ครั้ง ต้องตัด4ครั้งใช่ไหม งั้นถ้านี้1โมเลกุลก็ต้องใช้น้ำ4โมเลกุล งั้นถ้ามีน้ำแค่ 0.24 ก็ตัดอันนี้ได้แค่กี่โมครับ นะ
หนึ่ง
ได้แค่
เอ้ยสาม
ตัดได้1ต่อ4อ่ะเฮ้ย 0.06 ดิโห นี่ไง1ต่อ4ใช่ป่ะ6 4 24แปลว่าไอ้ตัวเนี้ย 0.08 อ่ะตัดได้ 0.06 อีก 0.02 ตัดไม่ได้เพราะว่าอะไร เมื่อโมเลกุลใดถูกไฮโดรไลซิสแล้วจะเกิดอย่างสมบูรณ์พูดง่ายๆคือถ้าตัดต้องตัดหมดถ้าไม่ตัดก็คือไม่ตัดเลยสรุปแล้ว 0.08 โมลของไอ้สายเนี้ย ถูกตัดไปแค่ 0.06 อีก 0.2 ไม่เกิด ผลของปฏิกิริยานี้จะเกิดกรดอะมิโนที่เป็นกรดขึ้นกี่กรัมก็คือจะเกิดไอ้ตัวเนี้ย ตัวนี้โมเลกุลเท่าไหร่ครับเธอก็ต้องคิดละโครงสร้างหลักมันเท่าไหร่ครับ74อีตัวตรงเนี้ย ตัวนี้เท่าไหร่ครับ CH2 COOH เราจำแอซิติกได้ป่ะ แอซิติกมัน60แต่นี้ H มันหายไปตัวหนึ่งก็บวก59เท่าไหร่ครับไม่ต้องไปเสียเวลาบวกทั้งหมด ฮะ133ก็ได้เท่านี้ใช่ไหม ก็ต้องเอา 0.06 คูณ 133 เลขออกมามันจะลงตัวเป๊ะเลยได้ประมาณ8พอดีเลย นะเพราะ33คูณ3มันได้1ใช่ไหม คูณ6ก็เป็น8พอดี ไม่ได้ไม่ยากเนาะ แต่ถ้าไม่รู้เทคนิคบวกโมเลกุลเนี่ยมันก็จะช้า ถัดมาข้อ3ครับอีกแล้ว ให้มาดูอีกแล้ว วงก่อนปั๊บ นะ อันนี้คือหมู่ โอ้ขอโทษ หมู่ R อยู่ข้างบน อันนี้หมู่ R อยู่ตรงนี้ สองชนิดไม่ซ้ำกันนะ รู้สึกโจทย์มันพิมพ์ตกไหมเธอรู้สึกไหม ตกอะไรครับรู้ออกไหม ตรงนี้มันไฮโดรเจนต้องมีอีกตัวหนึ่ง ใช่ปะ ไฮโดรเจนตกไปตัวหนึ่ง เขาถามว่าเป็นไดเปปไทด์ที่เป็นกลางก็หมู่ R ไม่มีเป็นกรดไม่เป็นเบสใช่ไหมกอไก่ถูก ทำอะไรไม่ได้ครับถามถูกกี่ข้อ โหดไปไหนเนาะ เกิดสารเชิงซ้อนกับไบยูเลตได้ สารเชิงซ้อนกับไบยูเลตมันเป็นไดใช่ไหมไม่เกิด อ้าวไม่มีทางถูก3ข้อแล้ว แต่ไม่รู้ว่าถูกกี่ข้อสารนี้ 37.6 ต้องใช้น้ำ 3.6 อีกแล้ว เอ้าทำไงครับ โมเลกุลก็ไม่บอกมาก็ต้องจัดไปบวกเองครับโครงสร้างหลักก็74ใช่ป่ะ74อันนี้ก็15อันนี้เท่าไหร่ครับ C 3 H 7 12 3 36เท่าไหร่43ใช่ป่ะ บวกกันให้หมดครับบวกกันทั้งหมดเป็นเท่าไหร่ 74คูณ2เป็น148 148บวก43 191 206แต่ต้องลบอะไรอีกครับ มันควบแน่นกันเป็นเนี่ยเปปไทด์บอนด์ใช่ไหม <coughs> มันก็ต้องลบน้ำออกไปก่อนเหลือ188 188เอามาหาร โอ้พอดีเลยสวรรค์ทรงโปรดเห็นไหมเลขมันลงตัวบางคนลืมลบน้ำปุ๊บเลขทุเรศเลยครับผลกรรมในการลืมลบน้ำคิดเลขไม่ออก อันนี้ต่างมาได้เท่าไหร่ครับ 0.2 ก็ต้องใช้น้ำ 0.2 ด้วยเพราะว่าตัดทีเดียวใช่ไหม <coughs> ก็ถูกใช่ไหมครับ 0.2 คูณ 18 ได้ 3.6 ก็ถูก2ข้อ โคตรโหดเลย ลบนะ ข้อ4 กลูตาไทโอน